สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะพามาชม สวนแอปเปิลอีกสวนหนึ่งนะจ๊ะ ไปกันเลยจ้า ไปชมกันเลย ดกมากๆเลยจ้า ดกมากๆเลยจ้า แอปเปิล สองข้างทางจ้ะ ดูสิ โอ้ my god อะไรจะดกขนาดนั้น ดกจนไม่มีคำบรรยายจ้ะ ดูพวงนี้สิ พวงนี้ นับได้กี่ลูกจ้าเพื่อนๆ ไปทางไหนก็มีแต่แอปเปิลจ้า แล้วก็เก็บง่ายด้วย ดูต้นนี้ หนักมากเลยจ้ะ สงสารนะ หักก็มีจ้ะ เขาหักจ้ะ หนักมาก รับลูกของเขาไม่ไหว ดูสิกิ่งหักลงมาเลยจ้ะ น่าสงสาร นี่ขนาดยังไม่โตเท่าไหร่นะจ๊ะ ยังไม่พอเก็บจ้ะ ประมาณอีกสัก เดือนหรือครึ่งเดือนก็ไม่แน่ใจจ้ะ นี่ยังเล็กอยู่ ถ้าโตมา สงสัยคงจะหักลงมา อีกจ้ะ แย่เลย ทำไมถึงปลูกแอปเปิลได้ดกขนาดนี้นะ ของส้มไม่เห็นดกขนาดนี้เลยจ้ะ สงสัยเขามีปุ๋ยดีใส่ สวนแอปเปิลจ้ะ ช่วงเมื่อ3 เดือนที่แล้วส้มมาดูดอกของเขาจ้ะ สีเขียวก็มีจ้า ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมนะจ๊ะ ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะจ๊ะ เพื่อนใหม่ สำหรับเพื่อนเก่าก็ขอบคุณมากๆ ที่ยังอยู่กับส้มจ้า รักทุกๆคนนะจ๊ะ เพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า นอกจากแอปเปิลแล้วเขาก็มีสวนแพรด้วยนะจ๊ะ ดูสิ อีกพันหนึ่งจ้ะ เป็นลูกแบบนี้ นี่ก็อีกพันหนึ่งจ้ะ เป็นคนละรูปแบบ นี่จ้ะ อย่างนี้จะอร่อยกว่าส้มว่า ต้นเขาก็เก็บง่ายดีจ้ะ เขาปลูกชนิด ลูกยาว แล้วก็ลูกป้อมจ้ะ นี่จ้ะ ก็ดูท่าทางเก็บง่ายจะเก็บง่ายดีจ้ะ พวงนี้ก็หลายลูกอยู่จ้ะ ต่ำๆ